อยากมาบอกให้รู้นะ ใจที่มึงพูดถึงอะ ลิ้นของมึง กูไม่ได้เช็คจากทุกคนนะ แต่กูฟังจากหูตัวเอง ใจอะคือลิ้น หัวใจก็หัวใจ ปอดก็ปอด ถ้าจิตมึงอะ แค่หมอยมึง จิตอะ เข้าใจนะ ก่อนจะร้อง ก่อนจะคิดร้อง ก่อนจะทำทำนองมาร้อง ตรวจเรื่องปากตัวเองด้วย เดี๋ยวคำแช่งคนอื่นมันย้อนเข้าตัวเองแล้วตัวเองจะไม่รู้จักตัวเองนะ อันนี้แค่หน้าผากกูเป็นห่วง หน้าผากเหล็กกูเป็นห่วงอะนะ อย่าทำอะไรให้มันเกินกำลังมากกว่าอยากด่าคนเถอะ ด่าคนน่ะมันด่าง่ายๆ ไม่ด่าตามคำพูดกูว่าพ่อมึงตาย ไม่ด่าตามคำพูดกูว่าแม่มึงตาย ไม่ด่าตามคำพูดกูว่ากูตาย แล้วอย่างที่สี่ หรือคนที่สี่ ไม่ได้ด่าตามอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองออกมา กับรับรู้เรื่องเขา แล้วคำมันผสมกัน เข้าใจแล้วเก็บไปใช้ กูจะรอวันนั้นว่ามันมีวันของกูหรือเปล่า